ครับผมก็วันนี้มางาน OK Award นะครับก็ได้รางวัล Media Darling ก็ขวัญใจสื่อมวลชนก็ ขอบคุณทาง OK Award นะครับผมขอบคุณทาง OK Magazine นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่พี่สื่อมวลชนด้วยนะครับก็ความจริงแล้วรางวัลที่ผมได้นี่ก็เหมือนเป็นรางวัลที่เอ่อเราทำบุญร่วมกันมานะครับกับพี่พี่สื่อนะ
ดีใจไหมครับพี่บอยดีใจไหมครับ
<laughs> ก็ดี ดีดีครับดีใจครับก็เอ่ออย่างที่ผมเคยบอกไปเวลาผมมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆสื่อก็เหมือนเป็นเพื่อนร่วมทีมอีกอีกทีมงานหนึ่งที่เราต้องทำงานควบคู่กันไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่เรียกว่าให้ความเอ็นดูผมตลอดมานะครับแล้วก็ก็หวังว่าเราจะรักกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผม
เรียกว่าปีนี้จะเดินสายรับรางวัลต่อเนื่องเลยไหมครับพี่บอย
ก็คงไม่ถึงขนาดเดินสายนะครับแต่ว่าถ้ามีแล้วก็ก็ก็ไปครับ
น้องวันใหม่มารับรางวัลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่วันนี้วันใหม่ได้รางวัลครูคิดนะครับก็เหมือนกับเป็นรางวัลเด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ วันใหม่หลับอยู่ในห้องนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว พอดีหลับมาบนรถครับผม เอ่อเข้าโรงเรียนไปมอบตัวแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวเปิดเปิดเทอม ประมาณพฤษภาคมปีหน้าครับผม
เป็นปีหน้าเลยเหรอครับ
ใช่อันนี้คือเข้าโรงเรียนอนุบาลหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับปีหน้า
เราไปจองไว้นานหรือต้องมอบตัวเร็วขนาด
ใช่ครับมันต้องมอบตัวตอนนี้ครับผม
โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนชื่อโรงเรียนชนานันท์ครับผมก็คุณแม่ก็มีเอ่อมีคนรู้จักแนะนำให้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้วันใหม่เตรียมตัวยังไงบ้างคะวันใหม่เตรียมตัวไงบ้าง
เตรียมตัวไงบ้างตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็ยังเอ่อเรียนอยู่ที่เอ่อเป็นสถาบันพัฒนาการเสริมพัฒนาการของเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเรียนอยู่แต่ว่าเดี๋ยวรอเข้าเอ่อเข้าพฤษภาคมก็เข้าอนุบาลหนึ่งแล้ว
เป็นโรงเรียนสองภาษาหรือว่านานาชาติหรือ
โรงเรียนสองภาษาหรือเปล่า
นานาชาติหรือโรงเรียนไทย
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้เป็นโรงเรียนอินเตอร์ครับเอ่อสองภาษาไหมอ๋อครับผมเป็นโรงเรียนสองภาษาครับ
น้องมี
แต่ผมผมไม่แน่ใจสองภาษาฮะ
น้องมีปฏิกิริยาไงบ้างในการที่แบบจะเข้าเรียนแล้วเลย
ครับผมก็เอ่อ เขาไปมอบตัวมาวันนั้นก็แม่พาไปก็แม่เขาก็บอกว่าน้องเขาก็ดู สนุกดีเพราะว่าโรงเรียนก็มีสนามเด็กเล่นมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันใหม่ก็แบบดูแบบว่าน่าจะปรับ ตัวเข้ากับโรงเรียนได้ดีแล้วก็ตอนนี้ที่เขาเรียนพัฒนาการการเรียนรู้ของเด็กเนี่ยเขาก็ เริ่มเข้าคลาสที่เอ่อเหมือนกับผู้ใหญ่ไม่ต้องเข้าคลาสด้วยแล้วครับคือเหมือนกับว่าพอแม่ไปส่งที่โรงเรียนแม่ก็ออกมารอข้างนอกห้องได้แล้ววันใหม่ก็เริ่มปรับตัวได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าอุ่นใจแล้วปล่อยได้แล้ว
โรงเรียนนี้ค่อนข้างจะเข้ายากนิดนึงใช่ไหมคะถึงต้องรอนานต้องให้แม่
อืมเออผมคิดว่าโรงเรียนนี้คงจะแบบว่าหมายถึงว่า ทั่วไปครับตอนนี้พอจะเริ่มเปิดเทอม อีกครึ่งปีแล้วครับก็เริ่มมีการสมัครรับสมัครมีการมอบตัวเป็นปกติ
ไปเที่ยวญี่ปุ่นมาครับเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีครับไปญี่ปุ่นมาสี่วัน
ไปงานหรือไปอะไรไงฮะ
ไปไปเที่ยวครับไปกับเอ่อเพื่อนแล้วก็แฟนเพื่อนครับผม
แฟนเราเหรอฮะ
<laughs> ไม่มี ฮะ อากาศก็ก็กำลังดีครับกำลังดีครับผม
อย่างนี้ได้ของฝากติดไม้ติดมือมาฝากพี่มาร์กี้บ้างไหมคะ
ซื้อของฝากมาร์กี้ก็มีซื้อเหมือนกันครับเพราะว่า นางส่งข้อความมาขู่ไว้ก็ต้องซื้อครับผม
ซื้ออะไรมาให้เอ่ย
เป็นอะไรยังไงเอ่ย
อะไรมาฝากซื้ออะไรมา
ฮะซื้อเป็นแก๊สเก็ตปกติอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้บอกนางเลย ตอนแรกนี่อุตส่าห์จะแบบยั่วโมโหนางเพราะว่านางเพิ่งไลน์มาว่าทวงของฝากบอกไม่มีนางก็โกรธอยู่ตอนนี้ครับผม
อ่ะช่วงที่ไปญี่ปุ่นก็มีคอมเมนต์แฟนแฟนเพจเข้าไปเหมือนแนวโรคจิตแล้วคนก็เข้าไปว่ากันเยอะเรารู้สึกยังไง
อ๋อคอมเมนต์ก็เห็นมาสักพักแล้วครับแต่ว่าเราก็เรียกว่าไงดีคือ เข้าใจทุกฝ่ายใจเขาใจเราแต่ก็ไม่ได้มีอะไร ตราบใดที่เขายังไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรก็ไม่เป็นไร
อันนี้มานานแล้วไหมอ่ะพี่บอย
พี่บอยมีการตอบโต้กลับ กับเขา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีตอบโต้กลับอะไรเลยครับผมเพราะว่าเขาก็ คือคืออย่างที่บอกไปอะครับเขาก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้เรา
อันนี้คือตามมาหลายรูปหรือยังพี่
ตามคอมเมนต์มานานแล้วหรือยัง
ตาม
อืมก็เห็นมาสักพักนะครับเห็นมาก็น่าจะเป็นเดือนนะครับผม
อันนี้ก็ปล่อยให้แบบแฟนคลับจัดการอะไรอย่างเงี้ย
มันกลัวกลัวอะไรอย่างงี้เปล่า
<laughs> ก็อย่างที่บอกไปเข้าใจทุกฝ่ายแหละคือ
มีคำว่าแบบปั๊บป๋าอะไรเงี้ย
ฮะ อ่าฮะ
จะเข้าใจผิดอะไรเงี้ยไหมพี่
คิดว่าคนอ่านแล้วก็คงไม่เข้าใจผิดอะไร ฮะเพราะว่าก็ก็เหมือนแฟนคลับ แฟนคลับทั่วไปครับผม
ด้วยภาษาที่เขาใช้เรารู้สึกกลัวนิดหนึ่งไหมว่าเอ้ยมันดูแบบว่า แปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมก็ก็ อาจจะเป็นเรียกว่าไงดีครับภาษาเนี่ยอาจจะโยงให้คนเข้าใจผิดได้บ้างแต่ว่าคือถ้าอ่านดีๆแล้วผมว่าทุกคนคงรู้ว่าไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะบล็อกไหมครับมีการป้องกันไปเลย
บล็อกคงคงคงไม่ได้บล็อกอะไรครับอย่างที่บอกไปว่า ตราบใดที่เขายังไม่ได้ทำอะไรให้เราเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
กลัวแบบ จะมาประชิดตัวไหมฮะตามติดประชิดตัว
อ๋อ ก็ไม่เป็นไรถ้ามาแล้วเขาไม่ได้ทำอะไรก็ไม่เป็นไรครับ
ทำให้เวลาการออกงานมากขึ้นเราต้องมีการ
ไม่มีไม่มีการครับผม
แต่เหมือนในไอจีสร้างความวุ่นวายพอสมควรนะ
อ๋อ
ต่อยอดเยอะมาก ว่าลุมด่าเยอะ
ก็ก็ ไม่รู้เหมือนกันยังไงดีอะก็อย่างที่บอกไปอะครับถ้าเรายังไม่ได้รู้สึกว่าเราเดือดร้อนอะไรก็ไม่เป็นไรก็เป็นสีสันไปแล้วกันเข้าใจเข้าเข้าใจทุกฝ่ายแหละครับความจริง
ก็ยังไม่ได้เป็นเรื่องที่เอามาซีเรียสอะไรเนาะ
ใช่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 ครับใช่ครับ
แฟนคลับเราคนอื่นเขาก็เป็นห่วงไหมครับ
ครับเขาก็เป็นห่วงแหละครับก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เรียกว่าไม่ใช่สถานการณ์ที่ซีเรียสหรือว่าอะไรมากมาย